สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันครับกับทีเด็ด1ตัวหน้าคลิปกับบอลสกอร์สูงนะครับผมใครอยากได้เพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะครับที่ @buak99 นะครับซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับฝาก10รับ100ทันทีเพียงแค่แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับที่ @buak99 นะครับผมสำหรับตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะครับก็ถือว่า มานะครับกับ บอล ออสเตรียบุนเดสลีกานะครับออสเตรียเวนาเจอกับสตวมกราซครับจบ 2-1 นะฮะ เฉียดฉิวทีเดียวนะครับได้เฮ1มุมนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคเริ่มกลับมา กินอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเมื่อวาน ได้ก็ดีกว่าเสียนะครับผมส่วนตัวในวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะครับฟุตบอลที่เลือกมาวันนี้ครับเป็นฟุตบอล เดนมาร์ก SAS Ligaen นะครับผมเวอร์เจลเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับคู่นี้แฮนดิแคปตั้งไว้ที่ 2.75 นะครับหรือว่า 3 นะครับเลือกเชียร์ได้2ราคาถ้า 3 นี่น้ำก็ล้นหน่อยนะครับถ้า 2.75 ก็ได้แค่ 0.82 นะครับส่วนเอเชียนแฮนดิแคปตอนนี้ครับก็เป็นมิดทิลแลนด์ครับทีมเยือนขยับ ออกไปเป็นลูกควบแล้วนะครับลูกควบแล้วนะครับผมตอนนี้จากตอนแรก1ชั้นนะฮะ อันดับเนี่ยมิดทิลแลนด์อันดับ1นะครับส่วนเวอร์เจลเนี่ยอันดับ12นะครับ เวอร์เจลนี่ก็ถือว่า ยิงได้พอสมควรนะ16นัดยิง15เสีย40ครับ ความหวังคือเสียเยอะนะครับส่วนมิดทิลแลนด์ครับเป็นจ่าฝูงนะครับ16นัดยิง30ครับเสีย15นะครับผม คู่นี้เนี่ยการเจอกันนะครับโอ้โหถ้าดูสถิติการเจอกันเนี่ยแหมแฮนดิแคปก็น่าลุ้นอยู่นะครับสำหรับมิดทิลแลนด์ครับ คือชนะมารัวๆครับ เกือบตลอดครับจากทุกรายการนะมีหลุดเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฟอร์มช่วงหลังครับเวเจลสูงมา3นะครับสูงมา3ภาพรวมเนี่ย ภาพรวม10เกมหลังสุดนะครับจากทุกรายการนะครับก็สูงไป7ครับสูงไป7แล้วก็ต่ำไป3นะครับส่วนมิดทิลแลนด์ครับนะสูงมา3เกมติดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยก็สูงไป7ต่ำไป3เช่นเดียวกันนะครับจากทุกรายการนะครับ ส่วนสถิติสูงต่ำครับในลีกนะครับก็เวเจลสูง4ต่ำ4นะครับครึ่งๆนะครับส่วนทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ครับสูง3ต่ำไป5นะ นะครับผม แต่ว่าช่วงหลังเนี่ย มัน มีโอกาสนะครับที่ จะสูงค่อนข้างเยอะสำหรับคู่นี้นะครับเพราะด้วยบอลที่ศักยภาพต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับมิดทิลแลนด์ก็ มีโอกาสนะครับที่จะถล่มเข้าใส่ได้นะครับ มี 3-0 3-1 นะเป็นไปได้ครับผมว่ามิดทิแลนด์มีโอกาสยิงแตะหลัก 3 เม็ดได้ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นนี่คือตัวที่เลือกมาหน้าคลิปในวันนี้ครับฟุตบอลเดนมาร์ก SAS ลีกาเอ็นเวอร์เจลพบกับมิดทิแลนด์ครับที่ rate 2.75 นะครับผมอ่ะใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมครับแอดไลน์ได้นะครับที่ @buak99 นะครับสมัคร user เรียบร้อยก็แจ้งขอเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกันได้เลยนะครับนะใครที่อยากจะพูดคุยก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ